สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราไปไร่ชามาแล้วเหนื่อยๆเนี่ย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เราก็เลยมาหาของกินกัน ก็คือมากินข้าวเที่ยงที่สวนทูนอินหรือว่าทูนอินการ์เด้นนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเจ้าของก็คือป้าติ๋มค่ะ ป้าติ๋มก็เป็นภรรยาของคุณรงวงสวรรค์ ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณกรรมนะคะ ก็เสียไปแล้ว แต่ว่าได้ทิ้งอะไรไว้ที่นี่มากมายเลย แล้วร้านอาหารนี้เนี่ยก็คือบรรยากาศดีมาก อยู่กลางป่า มีน้ำที่เป็นแบบน้ำธรรมชาติ มีปลา มีหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็เมนูที่น่าสนใจที่นี่เนี่ยบอกก่อนเลยว่าเป็นเมนูที่เป็นอาหารไทยทั้งหมดเลย ก็คือจะมีปลาแห้งแตงโมที่เอิญแบบใฝ่ฝันมากชอบมาก ไปร้านไหนที่มีก็คือต้องสั่ง แล้วก็มีแกงส้มเปลือกแตงโม แล้วก็มีปลาช่อนทอดหลายอย่างที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวเที่ยงที่นี่กันเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งที่กันต่อก็คือที่โมริ Natural Farm นั่นเอง ก็จะมีคาเฟ่เนาะแล้วก็มีน้องหมาด้วยหลังจากที่ดูมาใน IG หลายๆ คนก็ถ่ายรูปกับน้องหมามา แล้วก็เดี๋ยวตามไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างจะถ่ายรูปออกมาได้สวยจริงหรือเปล่าไปค่ะ แล้ว MINI คันนี้มันแตกต่างกับ MINI คันก่อนๆยังไง อันนี้คือแบบเคยนั่งอย่างเดียวไม่เคยขับ
MINI คันนี้จริงๆแล้วที่เจ๋งสุดเลยอะคือตัวหน้าจอดิจิตอลหน้าปัดเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นใช่ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นหน้าปัดดิจิตอลแล้ว
อันเนี้ยเหรอ
แล้วก็จะมีตัวจอกลางที่เป็นตัว control ด้วย
อันนี้
ใช่ ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นปุ่มอนาล็อกหมดเหมือนกัน เป็นปุ่มไฟฟ้า
อืม
แต่อันเนี้ยเปลี่ยนมาเป็นปุ่มดิจิตอลหมดแล้วเป็นหน้าจอสัมผัสหมด
อืม
อือหื แล้วก็นอกจากนั้นมันเปลี่ยนเป็น ID 6 ด้วย ID 6 ก็จะเหมือนกับตัว
ID 6 คือ
BM รุ่นใหม่ๆหน่อย ซึ่งสามารถที่จะ connect กับ MINI App ได้ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช
แล้วอย่างนี้เรา
่
connect ได้ไหม
ทำ connect ได้สิ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาเราไม่ได้อยู่ที่รถเนี่ยเราก็สามารถที่จะ connect มาเช็คพวกสถานะรถ การว่าต้องเข้า maintenance เมื่อไหร่สั่งพวกเปิดไฟกระพริบไฟบีบแตรอะไรพวกนี้ได้จะได้แบบเผื่อหารถไม่เจอในที่จอดรถ
อ๋อ
แล้วนอกจากนั้นฟีเจอร์อื่นๆที่จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเรื่องความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟท้าย Union Jack
เออ
พวกไฟหน้าที่เป็นไฟแบบทรงสี่เหลี่ยม LCD แล้ว
อืม
พวกนี้เป็นต้น เรื่องของความแบบสปอร์ตเนี่ย มันจะต้องเป็นพวงมาลัยลักษณะเนี้ย มันจะไม่เหมือนพวกพวงมาลัยรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดา
อืม
พวก luxury ซึ่งมันจะกลมๆ แล้วก็จะเป็นแบนหน่อยเล็กๆ อย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยสะดวกมือ
ก็คือรุ่นนี้มันจะสปอร์ตกว่า MINI รุ่นปกติถูกปะ
ใช่ เพราะตัวนี้เป็นตัว MINI Countryman High Trim แล้ว
อืมอย่างนี้เนี่ย MINI คือแบบคันมันก็ดูเหมือนจะเล็กนะมันจุของได้เยอะไหมอย่างคันเนี่ย
ไอตัว capacity ในการจุจริงๆอ่ะขนของได้เยอะ
อืม
ได้เหมือนพวกรถ5ประตู เบาะหลังก็น่าจะพับลงได้ด้วย ก็จะยิ่งทำให้เก็บของได้เยอะขึ้นไปอีก แล้วก็จะมี พวก Apple CarPlay ตอนนี้ก็เล่นได้แล้วนะใน MINI
อืมไหนลองสิลองได้ไหม
จริงๆถือว่าเป็นฟังก์ชัน Connect ได้เลย ตัวนี้ กดฟังก์ชันนี้